ก็ดีใจนะคะ <laughs> บางอย่างก็ปลูกแล้วมีแต่ใบก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดีใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ถ้าเขางามอย่างนี้ก็ bye bye ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆไปแล้วนะคะ ทุกท่าน ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่สนานสนานดอกบัว สวัสดีค่ะ พี่สนานนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆ <laughs> พี่เต็นก็สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สองก็สองทุกวันนะคะ แล้วก็คลิปสั้นภาพนิ่งก็แล้วแต่พี่สนั่นนะคะทำอย่างนี้ทุกวันค่ะ ระบบจะจับความจำนะคะ ของเราว่า เอ้ย หลังจากนั้นพี่สนั่นจะทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไปหาคลิปสั้นคลิปยาวค่ะทำทุกวันเนี่ยค่ะทำให้ครบค่ะ ตามเครื่องมือที่ระบบเขาส่งมาค่ะ คุณมนตรีสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพี่มนตรีคนหล่อนะคะ ครับได้ค่ะ พี่สนั่นนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพี่ๆหลายท่านนะคะ ก็มีภารกิจที่ทำค่ะจะก็ชอบเข้าใจ คุณสุบานสวัสดีค่ะ พี่สุบานพี่สุบานน่าจะออกไปแล้วนะคะ <coughs> เป็นหวัดนะ ผลผลิตบ้างนะคะ ก็มีมะพร้าวค่ะ ก็ลำไยนะคะกำลังออกเลยค่ะ รู้สึกว่ามะพร้าวจะออกหลายต้นเลยนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม <coughs> พี่วุฒิชัย สวัสดีนะคะ พี่วุฒิชัย ขอทักทายเป็นกำลังใจให้กันและกันได้แล้วก็มาพูดคุยเนี่ยค่ะ การไลฟ์สดมาพูดมาคุยกันนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะคะ ทุกคนทักทายพี่เตี้ยได้เลยนะคะ พี่เตี้ยค่ะ <laughs> ขอให้มียอดเหรียญวิ่งเยอะๆเลยนะคะ พี่ๆใครที่ยังรอเวลา คุณพี่พัชชาวันนี้เปิดมาเจอพอดีเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณระบบเมตา Facebook นะคะ ที่ให้พี่ๆนะคะ หลายหลายๆท่านเลยนะคะสวยหล่อน่ารักใจดีทุกคนนะคะท่านเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ จะก็มาเปิดค่าการมองเห็นเนี่ยค่ะ มาทักทายพูดคุยกันนะคะ ทุกคนเข้ามาก็จับมือจะทานกาแฟนะคะ ทุกท่าน กาแฟดำอร่อยอร่อยค่ะ เลยยังไม่ได้ลงคลิปกาแฟเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆทักทายกันได้เลยนะคะ ในนี้มีแต่คนสวยคนหล่อใจดีน่ารักทุกคนเลยค่ะ <laughs> สี่ค่ะ พี่สายน้ำชื่อฤดี คุณสุบานสวัสดีครับ คุณสุบานคนสวย ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ สวยหล่อน่ารักใจดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ อบอุ่นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ เห็นพี่ๆคุณพัชชา สวัสดีครับผม น่ารักทุกคนเลยค่ะ พี่ๆ พี่อมรคุณพัชชาสวัสดีครับผมขอบคุณมาเลยนะคะป้านาง ป้านาง พี่ใส่น้ำก็สวัสดีพี่ดอกไม้ทักทายครับคุณดอกไม้พี่อมรเดินก็ให้ความสนใจตรงหน้าจอเนี่ยนะคะ พี่สุบันก็คุณเตี้ยขำๆหน่อยนะคะฮ่าฮ่า <laughs> พี่ใส่น้ำก็คุณหอมค่ะทุกท่าน มะพร้าวน้ำหอมนะคะ คุณพี่เตี้ยคุณเฉลียวรัตน์ขอบคุณครับจำง่ายครับยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยนะคะพี่เต็มเพิ่งได้ตั้งค่าสำเร็จค่ะทุกท่าน ยินดีกับพี่เต็มระยับสีด้วยนะคะ พี่มีฝนค่ะฝนเยอะแยะไปหมดเลยขอบคุณนะคะพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ อารมณ์ดีมีความสุขความสุขเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะทุกท่าน ก็ยินดีหลายๆท่านเลยนะคะที่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะต่อมา <laughs> บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะทุกท่านสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่คิดถึงกัน <laughs> น่ารักมากเลยนะคะทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะเสียงดังฟังชัดแล้วก็ ทุกอย่างค่ะ <laughs> ฉากหลังก็แล้วแต่นะคะแต่ก็อย่าให้เห็นพลังบวกจ้าพี่เต็มก็สวัสดีคุณเพนสิริค่ะพี่สมัยไม้งามก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่อมรสวยค่ะพี่อรวรรณนะคะออนสมควรค่ะสวัสดีค่ะน้องเจิด มาส่งกำลังใจค่ะพี่เต็มลูกค้าเข้าค่ะ บางท่านเห็นว่าเอ๊ะทำไมเจิดเปิดบ้านทุกวันเลยนะคะก็คิดถึงค่ะทุกท่านเลยนะคะอยากพูดอยากคุยนะคะนี่ค่ะธรรมชาติข้างหลัง <laughs> มีแต่ผนังห้อง <laughs> ไงคะพี่สนั่นทานข้าวหรือยังคะ <laughs> ทานอะไรคะวันนี้พี่สันช้าเหมือนกัน ทุกอย่างก็มีอุปสรรคหมดค่ะไม่ว่าอุปสรรคจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะลุกนะคะก้าวไปค่ะก้าวไปข้างหน้านะคะออกนะคะปลูกแล้วก็ออกให้ผลผลิตเนี่ยก็ดีใจนะคะ <laughs> บางอย่างก็ปลูกแล้วมีแต่ใบก็ไม่เป็นไรค่ะก็ดีใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ถ้าเขางามอย่างนี้ก็ต้องครับ พี่เมตตาก็สวัสดีค่ะพี่ชูวิทย์ คุณพี่ดวงศรีพัชชา พิชชาแข็งแรงค่ะคุณพี่เตี้ยก็อนิจจาหน้าฝน <laughs> ไปจะก็โดนละอองฝนมาเรื่อยเลย คุณนะคะ ขอบคุณระบบเมตา ที่เปิดขอบคุณนะคะ พี่เต็มระยับสีค่ะ พี่เต็มก็สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณสายน้ำนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆเสียงดังฟังชัดแล้วก็ ทุกอย่างค่ะ <laughs> ฉากหลังก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็อย่าให้เห็น ที่เข้ามานะคะ ทุกท่านแล้วก็ทักทายกันจับมือกัน คล้องแขนกันไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์ พูดได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะเจอก็มาเปิดค่าการมองเห็นเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ให้พี่ระบบ Meta Facebook AI นะคะก็พูดแฟนเพจนะคะ ก็สวัสดีพี่เต็มค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ก็ทักทายเริ่มต่อไหม <laughs> บายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ แม่อังก็ทักทายค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ พี่เต็มก็สวัสดีแม่อังจ้า พี่เต็มระยับสีนะคะ ก็สวัสดีแม่สื่อก็ไม่ค่อยชัด <coughs> จะเอสวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็เริ่มออกเยอะแล้วลำไยก็มีค่ะ3ต้นเลย <laughs> แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนนะคะกว่าเขาจะโตนะคะ พี่สมัยก็สวัสดีพี่วีระชัยเยี่ยมเหินนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่สิรินาก็คุณสายนะสวัสดีค่ะ พี่เต็มนี้ด้วยนะคะ พี่จารุณีมาส่งกำลังใจค่ะ เติมกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะกำลังใจอันน่ารักของพี่จารุณีค่ะ เสียงดังฟังชัดแล้วก็ ทุกอย่างค่ะ <laughs> ฉากหลังก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็อย่าให้เห็นลืมแล้วค่ะเอาไว้ตรงนั้นนะคะก็พูดกันเลยค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆนะคะ หลายๆท่านเลยนะคะการไลฟ์สดของทุกคนนะคะ การพูดคุยก็คือ มีความสุขค่ะ ทุกคนนะคะแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ให้ความสนใจตรงนั้นเราก็ได้รับความรู้หลายๆอย่างที่ทุกท่านนะคะนำเสนอมาบอกกล่าวเล่าฟัง ก็ดีใจค่ะ ที่ได้ มาอยู่ตรงนี้เราดีครับพี่วีระพี่เกศศรีนะคะ ก็สวัสดีพี่วีระชัยครับเนี่ยแหละค่ะคนหล่อนะคะ หลายๆท่านก็สวัสดีทักทายกันนะคะ พี่สิรินาถมโนใจการเพิ่มพลังบวก แล้วก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> สำเร็จแล้วก็ต้องไปด้วยกันค่ะพาไปชมมานะคะ ก็ดีใจค่ะ <laughs> ชอบฟังเพลินเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่สนันดอกบัว ขอบคุณหลายๆท่านเลยนะคะ <laughs> ไงค่ะทุกท่านทานอะไรกันหรือยัง กาแฟอร่อยอร่อยยังเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่อรวรรณขอบคุณหลายๆท่านเลยนะคะ พี่จารุณีก็สวัสดีนะคะ กับพี่เฉลียวรัตน์แก้วจันทร์ค่ะ ทักทายกันได้เลยนะคะ ทุกท่านในนี้มีแต่คนได้เลยค่ะ พี่เต็มเฮงๆรวยๆนะคะร่ำรวยค่ะ พี่สุบันกับคุณอมรขอบคุณมากนะคะ พี่อมรถ้าพี่จะเปิดบ้านทักหลังบ้านหนูมาก่อนนะคะ หลายๆท่านนะคะ นึกถึงรสชาติกาแฟนะคะ กาแฟของเจิดเมตตาศรีสุธรรมสวัสดีน้องบรรเจิดขอบคุณมากเลยนะคะ พี่เมตตาคนสวยค่ะ พี่เมตตาศรีสุธรรมมาสวัสดีค่ะ พี่หล่อสืบกลางคุณสิรินาถมโนใจสวัสดีครับ คุณสิรินาถคนสวยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> พี่เกศศรีสวัสดีครับ นางแฟนเพจ พี่เมตตาศรีสุธรรมดอกไม้เผ่าเวียงคำทักทายคุณดอกไม้จ้าพี่เมตตาศรีสุธรรมเป็นกำลังใจให้กันและกันกำลังใจยิ่งให้ก็ไม่มีวันหมดให้ทุกวันเติมเต็มทุกวันแล้วก็มีความสุขทุกวันเลยค่ะ <laughs> บางบวกจ้าพี่เต็มก็